สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบู DK คือเก่าจ้ะพาเขาคั่วอีกแล้วพี่น้องจ้าวันนี้สิพาพี่พน้องมาห่อปอเปี๊ยะจ้ะนี่จ้ะปอเปี๊ยะอันนี้เป็นกะหล่ำเป็นกะหล่ำนี่จ้ะผ่าออกมาแล้วพี่น้องผ่าออกมาแล้วกะหล่ำหัวแข็ง อันนี้ก็เป็นแผ่นปอเปี๊ยะแผ่นปอเปี๊ยะสำหรับห้าสิบห้าสิบแผ่นนะคะ นี่ค่ะพี่น้องเนื้อหมู หมูบดเฮามาเตรียมหั่นผักกันจ้ะมาหั่นหั่นกะหล่ำบ้านมาดามพี่น้องเอ้ยบ่มีเวลาเฮ็ด เอาบ้านเอาซองหกหกพี่น้องเฮ็ดแต่งานคันเสาร์อาทิตย์คันเสาร์อาทิตย์มีงานก็เรือนซานก็บ่ได้เบิ่งเอาพี่น้องเรือนซานก็บ่ได้เบิ่งเอาดอกหกอื้อตื้ออยู่ก็สร้างมันบ้านเฮาเฮ็ดยามใดก็ได้เนี่ยละคิดกันจั่งซี้ล่ะพี่น้องบ้านบ่ได้เรียบร้อยจักเทื่อนี่ล่ะบ้านข้อย เอฟ ซี ก็ขอเบิ่งเด้อขอเบิ่งบ้านมาดามก็บ่ทันได้ถ่ายบ่ทันได้เฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งอยู่ เอฟ ซี ขอมาโดนแล้วพี่น้องบ่ว่างจ้ะพี่น้องจ้ะบ่ว่าง งานก็หลายหลายคันมีคนป่วยคันมีคนไปเที่ยวในมาดามก็ไปแทนเขาจั่งซี้แหมงานหลายจ้ะพี่น้องบ่เฮ็ดก็ได้อยู่แต่ว่าก็อยากได้เงินนี่ล่ะญ้อนอยากได้เงินนี่ล่ะพี่น้อง ไปบ้านเฮาเนาะไปบ้านเฮาถ้ามีเงินมีหยังสิก็มันก็สบายจ้ะพี่น้องจ๋าคันเฮาไปแบบบ่มีเงินจั่งซี้ก็ไปแบบอนาถาน่ะคือเฮาป่วยเฮาไปอยู่ห้องอนาถาก็จั่งซั้นล่ะพี่น้อง ไปบ้านเฮาก็อยากมีเงินมีคำไปเนาะค่ะเนาะอยากกินหยังก็ได้กินอยากซื้อหยังก็ได้ซื้อจั่งซี้นะพี่น้องจ๋าก็เลยสู้สู้ไปนี่ละสู้ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะผักกะหล่ำเราก็หั่นแล้วเรียบร้อยพี่น้องจ๋าแล้วก็ใส่แครอทไปด้วยนะคะอันนี้แครอทแครอทขูดขูดออกจ้ะพี่น้องเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่หมูกันจ้ะอันนี้สิมาปรุงให้เบิ่งแล้วค่ะเด้อสูตรนี้ง่ายมากและอร่อยด้วยนี่จ้ะเนื้อหมู เนื้อหมูแล้วก็หอมหัวใหญ่จ้ะพี่น้องหอมหัวใหญ่ซอยนะคะใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะใส่ลงไปเลยจ้ะ วุ้นเส้นเราขาดไม่ได้เลยปอเปี๊ยะเราต้องมีวุ้นเส้นนะจ๊ะเด้อต้องใส่วุ้นเส้นนะจ๊ะพี่น้องจ้ะนี่จ้ะวุ้นเส้น ใส่วุ้นเส้น ตามด้วยปรุงรส เกลือจ้ะพี่น้อง เกลือใส่ไปเลย นี่จ้ะเกลือ มาดามสิบ่ใส่น้ำตาลเด้อพี่น้องสิใส่อ่ะ น้ำจิ้มไก่แทนนะคะ เพราะว่าปอเปี๊ยะเพิ่นก็ต้องเอา น้ำจิ้มไก่ไปทำไอ้ไปเฮ็ดไปจิ้มอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ใส่ไปเลยจ้ะพี่น้องบ่ต้องย่านหวาน จ้ะเพราะว่าผักเราเยอะนี่ใส่ไป ตาม ตามชอบเลยนะพี่น้องตามชอบเลยค่ะ ก็ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ บ่แม่นซอสบ่แม่นซอสหอยนางรมพี่น้องซอส ซอสเห็ดนางรม ซอสหอย ขาดตลาดพี่น้องขายดีดี นี่จ้ะใส่ไป จากนั้นเราก็มาโคเล่โคเล่เข้าให้เข้ากันนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ โคเล่โคเล่ให้เข้ากัน สูตรนี้ไม่ต้องเอาไส้ไปผัดนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้เป็นไอเดีย ไอเดียใหม่ เอามาเฮ็ดว่าเขาท่าพี่น้องติดใจต้องทำอีก